ำหรับคำถามนี้นะคะ อยากถามพี่เกดว่าพี่เกดสวดมนต์ทั้งวันทุกลมหายใจไหมคะ ตอนเริ่มสวด เลยสวดวันละกี่รอบคะ ถ้าเป็นในช่วงที่สวดใหม่ๆนะคะ ฝึกสวดใหม่ๆ พี่เกดแบ่งเป็นตอนๆแล้วกันนะ ตอนแรกนะคะ ตอนที่1 ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็จะสวดเยอะค่ะ สวดตามรอบนะคะ ก็คือเป็นรอบ 10 โมงเช้า 6 โมงยังไม่ตื่นสมัยก่อนเนาะ 10 โมงเช้า บ่ายโมง บ่ายสามครึ่ง แล้วก็ไปสวดอีกที สองทุ่มครึ่ง เพราะว่ารอบบ่ายสามครึ่งเนี่ยบางทีดูซีรีส์ดูหนัง พี่แม็กเป็นคนชอบดูหนังนะคะ ตอนนั้นดู Game of Thrones อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนานมากแล้ว แล้วเราก็จะเป็นคนที่แบบสวดทั้งวันนะคะ เสร็จแล้วสวดมาได้แค่2ปีเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีวินัยนะคะ สวดอยู่ตลอด ก็คือนึกได้ก็สวดครึ่งจบบ้างหนึ่งจบบ้าง แต่จะสวดแบบที่จิตมี inner และวนเวียนและโฟกัสอยู่กับการสวดมนต์เนี่ย ก็เรียกว่าสวดตามรอบอย่างน้อยวันหนึ่ง3รอบค่ะ ตอนช่วงที่สวดใหม่ๆ ทำอย่างนี้อยู่ประมาณแบบ ปีหนึ่งมั้งคะ ปีหนึ่งเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลวงตาก็บอกว่าไปคลานเข้าไปหาหลวงตาค่ะ แล้วก็บอกหลวงตาหนูไม่ชอบอารมณ์ขี้หงุดหงิดของตัวเองเลย หนูแบบเบื่อมากเลยค่ะ แบบหนูเป็นคนเอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คนใต้เรียกว่าเอาเรื่องเอาเรื่องพันนั้นนะคะ ก็คือแบบพร้อมชนพร้อมบวกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบไม่ยอมไม่อะไรเลย หลวงตาบอกเองไปทำตัวแผ่ จากนั้นมาพี่เกดก็จะแบบสวดมนต์เนี่ยก็อาจจะเป็นแค่รอบ 10 โมงนะคะ แล้วก็รอบ สองทุ่มครึ่งที่จะมีวินัยกับการสวดมนต์ หรือไม่ก็รอบบ่ายโมงที่พี่แม็กเขาทำงานไม่ต้องมานั่งดูหนังเป็นเพื่อนเขาอย่างเงี้ย เราก็จะนั่งสวดจริงจัง แล้วเวลาที่เหลือค่ะ พี่เกดก็จะทำตัวแผ่เห็นอะไรผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยแผ่หมดเลย แล้วคราวนี้พอแผ่แล้วมันเบา เพราะมันเปลี่ยนโฟกัสของความคิดจากคนที่เป็นคนที่มองอะไรแล้วพร้อมจะติ พร้อมจะต่อว่า พร้อมจะวิจารณ์ อุ้ยอันนี้ไม่ได้เรื่อง อันนี้ไม่เข้าท่า ทำไมคนนั้นอย่างนั้น ทำไมคนนี้อย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่านั่งมองว่าจะอวยพรกับชื่นชมอะไรเขาได้ตัวแผ่กับตัวโมทนามันก็ทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เกดไม่ได้เป็นคนสวดมนต์ทั้งวัน แต่เป็นคนที่บันทึกบุญทั้งวัน ถ้าไม่สวดมนต์ก็จะนึกนะคะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ย ลุกขึ้นจากที่นอนก็สละที่นอนหลวงปู่ค่ะ บังสกุล slipper ค่ะ แล้วก็เดินต๊อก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 ไปบังสกุลชุด ออกกำลังกายนะคะ ใส่แล้วก็แบบตอนสีฟันตอนล้างหน้าก็พุทธังล้างหน้าธัมมังล้างทุกข์สังฆังเพิ่มสุข สวัสดีมีชัยนะโมพุทธายะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบโมโมโตโตของตัวเองไปก็แบบบางทีก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะคะ ตอนสีฟันก็แบบพุทธังธัมมังสังฆัง โอ้หลวงปู่ค่ะ ตอนสมัยหลวงปู่สีฟันหลวงปู่ท่องอะไรบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบคุยกับหลวงปู่เรื่อยเจ้ยเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆหลับตาแล้ว ลองนึกภาพตัวพี่เกดเนี่ยค่ะพี่เกดเนี่ยฟุ้งซ่านวุ่นวายจินตนาการอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการอยู่กับพระก็คือคุยกับหลวงปู่การสวดมนต์บ้างนะโมโพธิสัตโตพมปัญโยเพราะว่าถ้าสวดทั้งแบบนะโมพุทธายะเนี่ยเอาไม่อยู่เพราะบางทีมันแวบไปคิดเรื่องอื่นก็จะสวดแบบสั้นๆไม่ก็พุทธังธัมมังสังฆังไม่ก็พุทธังสรณังคัจฉามิก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถามว่าตอนสวดใหม่ๆพี่เกดสวดทั้งวันไหมไม่ได้สวดทั้งวันค่ะแต่ทุกครั้งที่สวดเนี่ยจะมีจิตที่เป็นเนื้อเดียวกับบทสวดคือจะใส่ใจกับการสวดมนต์ไม่ใช่แบบเป็นคนที่นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสาหัสสะสุธรรมะไม่ใช่แบบนี้เลยมือถือนี่คือพี่เกดวางเลยไม่แตะอะไรเลยมือพี่เกดคือจะอยู่กับพระแล้วก็กับการยืดเส้นของตัวเองเท่านั้นเองนะคะคือจะไม่จับไม่แตะคือจะมีวินัยคือตามองภาพพระก็จะมีภาพหลวงปู่ตั้งอยู่คือนั่งจ้องนั่งแบบพลิงสบายๆยืดขาอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็นะโมพุทธายะคืออยู่กับพระกับบทสวดแบบให้ใจเนี่ยอยู่กับบทสวดนะคะ ตอนเริ่มสวดวันละกี่รอบก็ตอบไปแล้วนะคะทุกลมหายใจของพี่เกดเท่าถ้าไม่ได้ดูซีรีส์หรือไม่ได้ติดคุยกับคนนะคือการบันทึกบุญค่ะไม่แผ่ก็สวดไม่สวดก็โมทนาวนเวียนอยู่อย่างนี้เลยค่ะก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะแล้วแบบจริงๆพี่เกดก็เอามาเล่าให้ฟังอยู่ในช่อง Happy Me ของเราอยู่แล้วว่า เวลาพี่เกดในหนึ่งวันพี่เกดทำอะไรบ้างตัวที่ตัดคลื่นบ่อยที่สุดคือโทรศัพท์เพราะพอเห็นปุ๊บอย่างเวลาเราจะต้องไถข่าวหรือตามไปนั่งกดไลค์อะค่ะให้กับคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยบางทีคลื่นมันตัดลืมแผ่จ้านะคะพออยู่กับอันเนี้ยแล้วอะความเคยชินของตัวเราคือเราจะไหลไปกับคอนเทนต์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังๆมาบางครั้งนะพี่เกดก็แบบว่าจะฝึกความเคยชินจากการจับมือถือให้เป็นบุญเนี่ยพี่เกดเปิดขึ้นมาปุ๊บเห็นอะไรเราแผ่อะไรได้บ้างเราโมทนาอะไรได้บ้างลดความขี้อิจฉาของตัวเราเองได้ด้วยนะคะแทนที่จะเห็นแล้วโอ้คนนี้ได้ไปอันนี้เราไม่ได้ไปเลยเกิดความแบบมัทะเขาเรียกอะไรนะมานะเนาะเปรียบเทียบแบบว่าแบบเราดีกว่าเราด้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยเกิดตัวมานะในอุปกิเลส16 เพิ่งไปท่องมาก็เลยแบบอยู่ๆก็อยากแบบมันมีคำนี้ขึ้นมาก็เลยแบบไป search Google แล้วก็เขียนเป็นบทความขึ้นมาตั้งโพสต์ล่วงหน้าเอาไว้เป็นวันที่10กว่าเนี่ยแหละไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะคะพี่เก๋ก็นั่งถ่ายเลยว่าเห็นอันนี้โมทนาสมมุติว่าอันเนี้ย เข้าไปเห็นเลมอนเอทมีการรวมชุดเด็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่เก๋ว่าใครใส่เสื้อผ้าอันนี้ก็ขอให้เขามีความสุขนะคะแล้วก็รู้สึกพึงพอใจและขอให้ชุดชุดนี้เป็นชุดที่เขาใส่ไปได้มีโอกาสค้นพบวิธีทำใจให้สงบค้นพบธรรมะในแบบที่ตรงจริตนะคะปุ๊บไถต่อมาขอเชิญสตรีไทยทุกวัยตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ใส่ชุดไทยปุ๊บโอ้ใครที่ใส่ชุดไทยก็ขอให้ มีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเบียดเบียนทรัพย์ตัวเอง ขอโมทนากับแคมเปญนี้ แทนที่จะมานั่งคิดว่าอะไรเนี่ย เสื้อผ้าที่มีอยู่แล้วใส่ไม่ได้จะต้องไปใส่ชุดไทย ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนนะแบบเปลืองตายชักเลย คนเราก็จะต้องไปดิ้นรนหาชุดไทยอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่นี่ไม่ ถัดมาเห็นซีรีส์นะคะ โฆษณาซีรีส์ติดซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ย เห็นซีรีส์ปุ๊บโอ้ขอให้เขาโชคดี แต่วันก่อนเนี่ยคุยกับหลวงตานะคะอ่ะเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ก็เอาเป็นว่าสิ่งที่พี่เกดทำเนี่ยอาจจะไม่ได้สวดมนต์ทั้งวัน แต่พี่เกดบันทึกบุญทั้งวัน บันทึกบุญคือสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ คือให้จิตบันทึกคลื่นหรือความเคยชินหรือนิสัยที่ดีๆ ที่จะอยู่กับคลื่นบุญของตัวเองนั่นเองค่ะ ได้คำตอบไหมเอ่ย